สวัสดีครับ พ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะกับพาพี่น้องเลาะมาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มายามปลาไซคือเก่าครับพี่น้อง ยามปลาไซปลาลอบคือเก่า มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้ปลาจะได้อีกบ่ มื้อวานบ่ค่อยได้ครับพี่น้องผม มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้จะมีปลาบ่ กะที่เก่าแล้วครับ เที่ยวยามเที่ยวเบิ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องผม ก็หาแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วก็ลบมาหาเอาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิต <laughs> ไปครับ ไปถ่าลุ้นถ่าติดตามชมว่ามื้อนี้ปลาจะเข้าหลายกว่ามื้อวานบ่ หรือว่าสิบ่มีเลย จั่งใดก็ถ่าติดตามรับชมไปนำกันครับผม ไปครับ ครับผม มาลุ้นกันอีกครับ บ่าวควรกะปาโปลงมาคือเก่าครับ มาลุ้นเบิ่งไซหลังแรกกับบ่าวควรครับพี่น้องผม มื้อวานนี่บ่ค่อยหมานปานใดครับ มาลุ้นเบิ่งมื้อนี้สิคือกว่าเก่าบ่ หมากหอยก็มีครับ มะหรอย มะหรอยเชอรี่สีทองวะเนี่ยนะเพิ่นเอิ้น จักสีได้แล้ว โอ้โห มีการตั้งอกตั้งใจพร้อม มันหนาวดิ เริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ถอดขึ้นมาลุ้นดูสิ
โอ้
มีหยังอีก
อ้ายผู้ใส่หลังหลา มีแต่ โอ้ หอยเชอรี่ไปอัดงา
หอยอัดงาใส่จุลู
เออ บ่มีหยังได้ลุ้น บ่มีติ่งจักอันเลย
โอ้โหยโหย นั่นนั่น มื้อวานบ่ถืกพอโตดิ ใส่เบิ่ง เอามาเบิ่งกันน่ะ เอาทางลอยมาเบิ่ง
ดึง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 
ปลาเสี่ยมครับ มื้อนี้พี่น้องผม มื้อวานบ่ถืกจักโตครับหลังนี่ นี่ มื้อนี้เข้าท่าแล้วครับ บักหอยอัดก่อนบ่ควร
บักหอย
โอ้ย บักกี่ร้อยเอ้ย จับไปต้มเบิดซะเนาะ นั่น ถ้าลุ้นเบิ่ง ถ้าลุ้นอีกครับ อีกหนึ่งหลังกับบ่าวควร ถ้าลุ้นหลังที่สองครับ หลังแรกมื้อวานนี่บ่ถืกจักโต หลังที่สองก็สามสี่โต บาดนี้มื้อนี้สิมีพอสามโตบ่หลังที่สอง ถ้าลุ้นเบิ่งครับ นี่ล่ะ หลังนี่ล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดหน้าตาบึ้งตึงมื้อวานนี่ เพิ่นหนาวเพิ่นบ่ไหลหอบขึ้นหอบขึ้น เฮ้อ มาเฮ็ดหน้าตาหยองอีกแล้วพี่น้องผม บ่มีหยังอีก คือดังโฮยโลด โฮย โฮย
โอ้ย
คือว่าจังซั่น
โอ้ย
มีหยังพอโตอยู่บ่
โอ้ย
มีหยังพอโตอยู่บ่ โอ้ย พี่น้องผม ปลากระไทยแม่บาดนี่ โอ้ย บ่าวควรลงกลางคืน เอ้ย ปลาขาว ปลาเสี่ยม งามงามงามแล้วครับ มื้อนี้คือแล้ว คือแล้ว คือแล้ว หลังสองกะหมานแล้วครับ มื้อนี้ มาเบิ่งหลังสามครับ ครับ ถ้าลุ้นเบิ่งหลังที่สามครับ บ่าวควรสิมีพอตัวบ่ ฮึ
โอ้ โอ้ โอ้
คือโจเจียไว้แท้
ปลาขะแยง ปลาขะแยง
ขะแยง
ปลากด
ขะแยง ขะแยงน้อยครับ อ้าว เก่งคู่หลังอยู่แต่ว่าหันบ่หลายครับมื้อนี้ ลุ้นไปนำกันครับ มื้อนี้ก็สิหมานกว่าเก่าจักหน่อย ลุ้นเบิ่งปลาลอบนำบ่าวควรครับพี่น้องผมบาดนี้
โอ้ กองลอบหลุด
กองลอบหลุดบ่ อ่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น มีพอโตบ่น้อปลาลอบ พอปอกปอกแปกๆ อยู่บ่บ่าวควร
บ่
โอ้ย บ่ปอกบ่แปก บ่ปอกบ่แปก
โอ้ย ปลาบู่ตัวเดียว
ปลาบู่กับปลาขาวหน่อยตัวหนึ่ง อ่ะ หลังถืกหลังบ่ อ่ะ ลุ้นเบิ่งรอบหลังนี่ครับ สิมีบ่
โอ้ โอ้
ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง มันยัง โอ้ โอ้ ปลาตำของเพิ่นบ่ ดำ โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ครับ
มีพอโตบ่น้อบ่าวควร พอโตบ่น้อ พอโตบ่น้อ โอ้ย สองตัวนี่น้อย
โอ้ย กับปลาปาน
กับปลาปานน้อย รายการต่อไป ลุ้นปลาไซครับบาดนี้ ลุ้นปลาไซกับบ่าวควรอีก สิหมานบ่บาดนี้ เฮ็ดหน้าตาบึ้งตึงอยู่แล้วครับ บ่คุกคักคุกคักเลย
บ่
โอ้ย บ่เลยเหรอว่าซั่น ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ถืกคู่หลังอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายปานใดพี่น้องผม หลังละเจาะละแจะไป เบิดละบ่ปลา บ่เข้าละบ่ นี่มาเบิ่งหลังนี่เบิ่งบาดนี่
วัว
บ่ฮู้แล้วว่ะ <laughs> ลุ้นไปนำกัน ลอบขึ้น ไซขึ้นจากหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังที่ห้า หมุนลงไป บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกครับ หาอยากหากินวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เอ้อ มาโผล่ขึ้นแฮงแท้ แต่บ่ยั้งแต่คน <laughs> บ่ตำพอโต
บ่ บ่ค่อยปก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 เลย
บ่ตำพอโต บ่ตำพอโต โอ้ กับไข่อยู่ปลาเสี่ยม เอ้า มื้อนี้ปลาเสี่ยมลง ปลาเสี่ยมถืกอยู่ ถืกหลายเสี่ยมอยู่มื้อนี้ เอาบ่
ครับ บ่าวไก่ไปอีกแล้วครับ ของเพิ่นนะครับ
ลงอีกแล้วครับ สองหลังทางเลิก
ลงครับ ทางเลิกครับ เพิ่นมักเลิกๆ ของผมมักตื้นๆ ครับ
มิดจีดีพี่น้องผม
โอ้ย เพิ่นว่ามิดซีรี มิดซีรี เออ
สี่โตพี่น้องผม เหี่ยวๆ สี่ห้าโตเหี่ยวๆ
เออ
โอ้ มิดจีดี
ผู้ใส่หลังว่า
อ้าว ถ้าเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ
ไปอีกแล้วครับ พุ้นครับ หลังสองของเพิ่นครับ ตอนนี้เพิ่นก็มุดลงไปแล้วนะครับผม โอ้ ใจยาวเว้ยบ่าวไก่นี่ มาแล้วครับ
ก็บ่ค่อย
มาลุ้นครับ
พี่น้องผม หลังเคยถืกเป็นจั่งใดครับ บ่ค่อยติงปานใดเด้บ่าวควร นั่น โอ้ย ปลาเสี่ยมแม่บ่าวควรล่ะ ปลาเสี่ยมพู้นล่ะ
เอ้า ปลาไซแต่ละหลังถืกท่อๆ กันมื้อนี้ เอ้า
ย้ายกันถืกเนาะ ปลาเสี่ยมมีตัวงามดิ
เออว่ะ
มื้อนี้เป็นรอบของปลาเสี่ยมครับ อ้าว หมานๆ ครับ
โอเค
จึก มาเทปลาออกนำกันครับพี่น้องผม มาลุ้น ดองแดง ดองแดงครับ ปลาขาว ปลากระไทย ขาวกระไทย นี่ โอ้ย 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 ปลาขะแยงเกือบเอามือตัวนี้ นั่น กะไคอยู่ พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้งได้กี กินกับข้าวจี่รสเด็ด
มันก็เรียนกันมาวะ
อะไรจ๊ะ บ่าวขวดมาถ่วงหยังเนาะ ครับ มีแต่ปลาเสี่ยมครับ งามๆ
โอ้ย
ปลาน้องเสี่ยมของเรา รวย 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 รวย
ที่ดินเรากองอยู่นี่ก็ไม่มีเลย ไปไหนหมดวะ
ดินหมดแล้ว ทางนี้ก็ปลาเสี่ยมหลายครับพี่น้องผมพู้นน่ะ เป็นตอนซ่อน ปรากฏว่าเป็นปลาเสี่ยม
น้ำสิขึ้นอีกอยู่บ่ขึ้นน้อง
อุ้ย ให้เอา ไม่ไปคืด เหรียญ 18 เหรอ เอายังมาขึ้น มีแต่น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายใส่ยิ่ง อีกหนึ่งหลังครับ เป็นปลาขาวอีกเหมือนเดิม สวยๆ งามๆ เอเล่เลย <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นอีกครับ เอาไซขึ้นฝั่งทางพุ้นสามหลัง ฝั่งที่สี่หลัง ไซเจ็ดหลังครับ พอได้ปิ้งบ่วันนี้ ปลาเสี่ยมสวยๆ เลยครับ ดงเด้งดงเด้ง ปลาสดๆ โอ้ย เป็นตาปิ้งแซ่บนะครับ ปลาเสี่ยม เดี๋ยวถ้าติดตามกันอีกครับ มาที่ปลาไซฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง ครับ ฝั่งทางนี้ก็ถืกแน่อยู่ครับ ฝั่งทางนี้เป็นปลากด ดอกแรก ดอกแรก เทลงไป เทลงไป เจ้าผู้ใส่หลังหลา หมานปลานำเพิ่น หมานบ่หมานก็ใส่ไว้ตามเทเทเงิม
หัวจะหาย
ออกได้อยู่ดีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ได้
อันนี้
เอาคัด
นี่ครับ หลังนี่ปลาเสี่ยม ปลาขาว สวยๆ ครับ ถืกคู่หลังอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็ถืกหลังละบ่หลาย พอได้อยากได้กิน แต่ปลาเสี่ยมหลายเด้เนาะพ่อเฒ่าหลัง โอ้ย มื้อนี้แม่ มื้อนี้มีแต่ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน แต่สมควรมันอัดอันลงเขาบ่ครับ เลยเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย เอ้ย ปลาขาวครับพี่น้อง พุ้นล่ะเบิ่งแหน่ ปลากระไทยครับ โอ้ย สวยเลย บ่มีปลาขะแยง ปลาอันนี้แกมเลย มีแต่ปลาขาว ปลากระไทย นี่ครับผม งามๆ ครับ ปลากระไท โอ้ย สวยเลยครับ โอ้ย สวยงามมาก ปลายามแล้วแล้วครับ ขึ้นไปเบิ่งปลาพี่น้องผม ทางขึ้นทางลงกระเดย พู้นบ่อนอยู่ บ่อนเซา บ่าวไก่ พ่อเฒ่าสำลี เก็บฟืน เก็บไฟ นี่ปลาครับ ปลากระไทงามๆ ครับพี่น้องผม ปลากระไทสวยๆ ปลาเสี่ยมเบาะกับตัวสวยๆ เลยครับ
ตัวกบมีหลายบ่
บ่หลาย ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ คลิปหน้าฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ